สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเซียนท่าทรายสูตรคำนวณของแอดอภิโชคนะครับ งวดที่ผ่านมาเจ้าของข้อมูลคำนวณได้เจ็ดกับเก้าทุกท่าน หลุดไปนะครับหวยออกแปดหกห้าหกสาม ทางเดินเลขของอาจารย์โดยรวมสี่งวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งเข้าทั้งหมดสามงวด งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับก็คือใบด้านบนตรงกลางครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สี่กับเก้า ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือเลขสี่นะครับส่วนตัวรองได้เลขเก้า แนวทางเซียนท่าทรายนะครับ ต่อมาก็สูตรเด่นพี่หม่ำนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดเหมือนกันทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สี่กับเจ็ดนะครับ ทางเดินเลขโดยรวมสี่งวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งเข้าสาม งวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สองกับสามนะครับสองกับสาม แนวทางของแอดอภิโชคนะครับเซียนท่าทรายกะเด่นพี่หม่ำ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดพนัชกรนะครับหรือว่า มาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ห้ากับสี่ ก็จะมีเลขห้านะครับไปด้านบนเข้า หลักหน่วยนะครับ หวยออกแปดหกห้า ชุดสามตัวที่ชอบนี้ก็หลุดนะครับ สำหรับเลขเด่น ของอาจารย์สามงวดหลังสุดนี้เข้าทั้งหมดนะครับ ส่วนเลขชุดก็ หลุดทุกท่าน แนวทางงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับวันที่หนึ่งเดือนเก้า ใบแท้แน่นอนนะครับ สูตรคำนวณตัวเด่นของอาจารย์ได้เจ็ดกับหกทุกท่านคำนวณได้เจ็ดกับหก ชุดสามตัวที่ชอบนะครับได้เจ็ดสามหกหนึ่งสามหกหนึ่งสี่หกแล้วก็ ห้าเจ็ดสามทุกท่าน แนวทางของแอดพนัชกรนะครับหรือว่ามาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ ต่อมาจะเป็นสูตรคำนวณหลักร้อยสองสูตรของอาจารย์วันชัยนะครับ สูตรแรกฝั่งทางซ้ายคำนวณได้สามสี่แปดเก้า แล้วก็สูตรฝั่งทางขวานะครับคำนวณได้เจ็ดแปดเก้าสอง สำหรับตัวชนเด่นหลักร้อยของอาจารย์ได้แปดกับเก้าทุกท่าน แนวทางของอาจารย์วันชัย ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางสิบหน่วยบนนะครับของแอดแสงเดือนเลขเด่นแบบสี่ตัว งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์เข้า สองตัวนะครับมีห้ากับหก เข้าหลักสิบกับเข้าหลักหน่วยนะครับหวยออกแปดหกห้า แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวานะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์ สาม สี่ ห้าทุกท่านศูนย์ สาม สี่ ห้า สนบนของแอดแสงเดือนทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางสิบหน่วยบนเลขเด่นแบบสองตัวรูปภาพทุเรียนสูตรคำนวณของอาจารย์สุภโชคยี่สิบเอ็ด งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้หนึ่งกับสาม หลุดไปนะครับมีเลขสามทุกท่านหลุดลงไปด้านล่าง แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวานะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สามกับเจ็ดนะครับสามกับเจ็ด วันที่ก็อยู่ด้านบนทุกท่าน สอนอบนเลขเด่นสองตัวรูปภาพทุเรียน ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง สอนอด้านล่างของอาจารย์นะครับ ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์งวดก่อนนี้เข้าอยู่ทุกท่าน มีเลขสามนะครับเข้าหลักหน่วยหวยออกหกสาม สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สามกับห้านะครับสามกับห้า สอนอด้านบนแล้วก็ด้านล่างของอาจารย์นะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดสอสนามบินน้ำอีกสูตรนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อน ผมไม่ได้ลงให้นะครับ สำหรับงวดใหม่ สูตรของอาจารย์คำนวณได้ห้า กับ สองห้าหกนะครับ มัดกันได้ห้าห้า ห้าสอง สองห้า ห้าหก แล้วก็หกห้า แนวทางสูตรคำนวณนะครับ ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดมนอาจารย์ก็จะมีสูตรเด่นบนนะครับ แล้วก็จะมีตัวชนเด่น มัดรวมจะได้เป็นแนวทางคู่สลับนะครับ ก็จะมีหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หกห้า หกเจ็ด หกศูนย์ ชุดกันได้แก่หนึ่งสามกับหกสาม เจ้าของข้อมูลวางไว้ที่ตำแหน่งคู่หลังทั้งหมดนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางล่างชุดสรุป ของแอดชายกูลทุกท่าน เจ้าของข้อมูลสรุปมาให้เป็นแนวทางสี่ชุดนะครับ มีแปดห้า แปดเก้า สี่ห้า แล้วก็สี่เก้า งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนะครับหกแปด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดมาลีนะครับ เป็นข้อมูลสองตัวด้านบนนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็เจ็ดแปดทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นชุดสามตัวนะครับ แอดมาลีคำนวณได้ สามสี่ศูนย์ ศูนย์สี่แปด เก้าสี่เก้า ห้าสี่เจ็ด แล้วก็ห้าสี่แปดนะครับ แนวทางของแอดมาลีงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเก้า มาต่อกันที่แนวทางของแอดหนุ่มตาคลีนะครับ งวดที่ผ่านมาตัวเด่นบนของอาจารย์คำนวณได้เลขแปดก็ไปเข้าหลักร้อยนะครับ หวยออกแปดหกห้า ส่วนชุดสามตัวของอาจารย์ผิดไปตัวเดียวนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ แปดเก้าห้านะครับ แปดเก้าห้า แนวทางงวดใหม่หนึ่งกันยา ใบฝั่งทางขวานะครับ เด่นบนตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้เลขห้าทุกท่านคำนวณได้เลขห้า ส่วนชุดสามตัวที่อาจารย์ชอบก็คือสองห้าเก้านะครับสองห้าเก้าตีตัวไปกลับ ชุดเบิ้ลอยู่ฝั่งทางซ้าย ส่วนชุดรองอยู่ด้านล่างนะครับได้ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ห้า แล้วก็ แปดสามห้า แนวทางของแอดหนุ่มตาคลี มาต่อกันที่แนวทางของแอดประชานะครับ แอดประชาให้ชุดสามตัวมาเป็นแนวทางสองชุด มีสองเก้าหกกับห้าเก้าเจ็ดนะครับ สองตัวมีเก้าหกกับเก้าเจ็ด ใบนี้จะเป็นข้อมูลชุดล่างนะครับของอาจารย์ธนศักดิ์ทุกท่าน ใครชอบใครตามก็ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอา มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลสองตัวด้านบน สองตัวด้านบนของอาจารย์งวดก่อนนี่เข้าตัวกลับนะครับ คำนวณได้ห้าหก แนวทางงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวานะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะครับ วันที่จะอยู่ด้านล่างทุกท่าน วันที่หนึ่งเดือนเก้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ